สวัสดีครับคนหลังเขา Channel ครับ นี่มาเสนอเมนู หมก หมกปลาค้าวครับ นี่ครับ นี่ปลาค้าว เครื่องก็มีตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกครับ เรามีข้าวเบือครับ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวแช่แล้วก็ มาตำครับ ใบยอครับ ใบยอ ชีลาวผักอีตูครับหรือแมงลักครับ หมกแบบบ้านๆครับ มาครับมาหมกกันครับพี่น้อง ครับเครื่องแกงเราตำเสร็จแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตำเสร็จแค่เบื่อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาปรุงเครื่องกันครับ มาเราหาปรุงเครื่องครับพี่น้อง โอ้เครื่องแกงลงครับ เครื่องแกงเน้นๆเลยครับ น้ำมาล้างโคกหน่อยดิ ใช้ทีมงานครับ โอ้เครื่องเน้นๆเลยเครื่องพอกับตัวปลาเลยครับ ครับ ดอก อืมแล้วล้างล้างครก ลงไป น้ำปลาร้าครับคาดว่าได้ครับ ของแซ่บ เพื่อต้องมาในหอมฟุ้งเลยครับ อืม ครับหนึ่ง สอง สาม เยอะเลยนัวๆสี่ ขอโทษเด้อครับเสียงเครื่องซักผ้ามันดังนะครับเครื่องซักผ้าอยู่ในห้องครัวนะ มันดังนะ เดี๋ยวเอา ผมปรุงรสใส่สักหน่อย แขวน แป้งนัวครับแป้งนัวหรือว่าผงชูรสครับสลายแซ่บหลายนะ หลายเกินก็แซ่บคือเก่าครับ ก็แซ่บเกิน แซ่บพอดี เครื่องเน้นๆครับ ไม่มีคาวครับ มีแต่คาวเดียวหมด คนไปคนมาก็บ่หลายด้วยเครื่องครับ ให้ที่พอดี พอหมกปลาแล้วมันต้องเครื่องหลาย แตะชิมครับ น้ำปลาครับน้ำปลา น้ำปลา อืม ผมว่าจะพอดีนะเชฟระดับเชฟแล้ว เชฟคนหลังเขา <laughs> ตั้งขึ้นมาเองครับ ผมตั้งขึ้นเองเด้อ อย่าดราม่าเลยครับ ผมเอาอีก ใส่ผักลงไปครับนี่แหละผักหลายๆแต่มันก็ชิยุบครับ ผมคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เนี่ย หอมหอมผักชีลาวหอมผักอีตู ใบแมงลักครับ เนี่ยเดี๋ยวเรามาหมกนำกันครับพี่น้องหมกใส่ใบตองครับ หมกนำกันครับ ขอโทษขออภัยครับทีมงานเราลืม ห่อหมก จะหมกแบบไหนหมกแบบดูครับ เริ่มต้นใหม่ครับ หมกใหม่ นี่ครับ หมกนึ่งต้องหมกแบบนี้ครับ อืม ไม้กัดกัดครับ กัดหนึ่งหมกแล้วครับ เดี๋ยวเรามารอตอนสุกแล้วกันครับพี่น้อง ครับเสร็จแล้วครับพี่น้อง สามหมกครับ รอกินพร้อมกันครับพี่น้อง ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มากินนำกันครับพี่น้องในหน้าตาครับ หมกปลาค้าว
ครับจ้า
แบบบ้านๆครับ
ครับ
สูตรคนหลังเขา มาครับกินนำกันครับ
เต็มครับ
แก้วครับแก้วปลาร้าพันตัวครับ
มาจ้า
ครับแก้วปลาร้า มาครับกินกันครับ
บ๊ายบายครับ